และโดยเฉพาะ อดีตท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อจ้อย ซึ่งบรรดาพี่น้องเคารพและนับถือกัน เราขอมอบการไล่รำถวายมือในชุดนี้ ซึ่งทำการไล่รำจากทีมงานของบุญชุบรุ่งศิริ เพื่อเป็นการเคารพและ บูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุสาธุ ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทีมงานบุญชุบรุ่งศิริ ขอมอบการไล่รำถวายมือชุดนี้ ให้กับ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา และที่รู้รู้บ้างไม่รู้บ้างก็สุดแล้วแต่ พร้อมด้วย อดีตที่เจ้าวาด ที่บรรดาพี่น้องเคารพและนับถือ คือหลวงพ่อจ้อย เราขอมอบการไล่รำถวายมือนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้น ด้วยอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้กับบรรดาพี่น้องชาวอำเภอดอนสักและตำบลใกล้เคียงจงประสบแต่ความสุขและก็ความสมหวังแล้วก็สมความน่าปรารถนา นะครับก็อย่าให้ได้เจ็บได้ไข้คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น กราบขอบพระคุณคณะกรรมการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ และโดยเฉพาะ คุณแม่เชย ที่ให้การติดต่อให้ความรักให้ความเมตตากับพระเอกลูกไก่ หรือเรียกทีมงานชุบรุ่งศิริมารับใช้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคุณแม่เชยและคณะกรรมการพร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ ทีมงานบุญชุบรุ่งศิริเปรียบเสมือนลูกและหลานของหลวงพ่อจ้อย ทุกครั้งอดีตครั้งที่ยังท่านยังไม่ได้มรณภาพทีมงานก็จะมาทำการแสดง นะครับและจะมาบรรเลงวงพิณพาทย์ ให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อจ้อย ฟังเป็นประจำ เพราะหลวงพ่อจ้อยเป็นบุคคลที่ชอบดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง ค่ำคืนวันนี้ ทีมงานบุญชุบรุ่งศิริหรือลูกหลาน ก็ได้มีโอกาสมาทำการแสดง จึงได้มอบการไล่รำถวายมือชุดนี้ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กล่าวมาและโดยเฉพาะหลวงพ่อจ้อย ที่เป็นที่เคารพนับถือและเป็นพ่อเมืองเป็นผู้สร้างนะครับอำเภอหัดอา แห่งนี้นะครับคืออำเภอดอนสัก ให้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้บรรดาพี่น้องนะครับ ก็กราบไหว้สักการะแล้วก็รำลึกซึ่งเป็นงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยเป็นประจำทุกปี และค่ำคืนนี้เหมือนดังเช่นเคย เหมือนกับปีที่แล้ว เราทำการแสดงด้วยกันสามคืนคืนนี้วันที่สิบสองวันที่สิบสามและวันที่สิบสี่ สามคืนด้วยกัน โดยได้รับความอุปการะ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพออกค่าใช้จ่ายลิเกทั้งสามคืนให้กับทางวัด และเล่นถวายหลวงพ่อจ้อย สามคืนในครั้งนี้และในปีนี้ก็คือ เรือประมงเจริญชัยห้า ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพออกค่าใช้จ่ายลิเกทั้งสามคืนในการแสดงถวายให้กับหลวงพ่อจ้อยในงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของเรือประมงเจริญชัยห้า พร้อมด้วยคุณแม่เชย นะครับที่ให้การติดต่อ นะครับกับทีมงานการได้นำถวายมือนะครับ พบกับดาราศิลปินทั้งหญิงทั้งชายด้วยกัน พระเอกไมตรีนะครับรุ่งศิริ ที่อยู่ด้าน ขวามือของท่านผู้ชม นะครับ ติดตามไปด้วยนางเอกประจำทีมงาน นะครับนางเอกรัชนก หรือน้องเมย์ และติดตามไปด้วยดาวร้ายสราวุธ รุ่งศิริหรือน้องตุ้ม แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับ ชุดสีเหลือง นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีนางเอกนัชชารุ่งศิริ นะครับ คนที่สวยที่สุดในด้านหลังชุดสีเหลือง และคนกลางนะครับคนกลาง นี่เป็นญาติพี่น้องของทีมงานชุดรุ่งศิริวันนี้นะครับเดินทางมาจาก มาเลเซียนะครับ เป็นนางเอกมาจากประเทศมาเลเซีย นะครับท่านก็ ไปดูเทปที่แขนได้ เขามีผลงานเพลงหลายอัลบั้มด้วยกัน เวลาว่างเขาก็แสดงลิเก เขามีชื่อว่านางเอกยิ้มแป้นนะครับ จะตัวเล็กกว่าเพื่อนในทีมงานอยู่กลางนะครับ หรือชื่อเล่นนะครับมาในเมืองไทยน้องบุ๋ม นะครับน้องบุ๋ม ถึงแม้เขาจะเตี้ยเขาก็เตี้ยได้สัดส่วนนะครับเป็นคนที่สวยที่สุดในทีมงาน พร้อมด้วยนางเอกวิไลวรรณรุ่งศิริซึ่งเป็นน้องสาวคนสุดท้องของพระเอกลูกเกดลูกไก่ นะครับดูนางเอกคนกลางนะครับ น้องบุ๋มเขาจะยิ้มสวยมากครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับกระแสไฟฟ้า ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้า ไม่สว่างเต็มที่ระบบไฟแสงสีเสียง ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับดาราผู้แสดงทั้งหญิงทั้งชายเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นของขวัญในการไล่ลำถวายมือ ท่านผู้ชม